ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KB Auto Review ช่องรีวิวเทคโนโลยียานพาหนะและระบบคมนาคมทั้งไทยและต่างประเทศ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์สุดล้ำของระบบรถไฟไทยในปี สองพันยี่สิบหก รีวิวคุณสมบัติและสเปคแบบเจาะลึกแบบครบเครื่องพร้อมแบบบรรยายลื่นไหลในสไตล์เดียวกันตลอด สี่พัน คำโดยไม่มีหัวข้อหรือเครื่องหมายคำพูดใดๆเริ่มต้นด้วยท่านสามารถรับรู้ถึงภาพรวมและความเป็นมาจนถึงฟีเจอร์เด่นที่ทำให้ขบวนรถไฟปี สองพันยี่สิบหก เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตในวงการระบบราง ขบวนรถไฟไทยปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรทางเทคนิคจากต่างประเทศ ตั้งแต่การออกแบบโครงสร้างที่ใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยผสมคาร์บอนไฟเบอร์นำเข้าคุณภาพสูง ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของตัวรถลงอย่างมากทำให้แรงเสียดทานและเสียงรบกวนขณะขับเคลื่อนได้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ระบบอากาศพลศาสตร์ผ่านการทดสอบในอุโมงค์ลมเพื่อให้ตัวรถไหลลื่นต้านพละกำลังกระแสลมได้ดีเมื่อเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขบวนขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าสมัยใหม่ที่สามารถปรับสภาพให้เหมาะกับอากาศและภูมิประเทศได้ รวมถึงรองรับการอัปเกรดในอนาคตโดยไม่ต้องแก้โครงสร้างหลัก ภายในขบวนถูกออกแบบโซนโดยสารหลายรูปแบบเพื่อรองรับผู้โดยสารทุกกลุ่ม อาทิโซนมาตรฐานโซนสำหรับทำงานและประชุมโซนพักผ่อนส่วนตัวและโซนวีลแชร์หลากหลายรูปแบบนี้สามารถปรับสลับได้ตามรูปแบบที่ต้องการในแต่ละช่วงเวลา การจัดวางภายในใช้โทนสีอบอุ่นพร้อมแสงเลดที่ปรับอุณหภูมิแสงให้เหมาะสมกับเวลาและบรรยากาศเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตาและผ่อนคลายระบบแอร์ภายในใช้เทคโนโลยี เอช อี พี เอ Filter รุ่นทันสมัยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จุดเก้าสิบเจ็ด พร้อมเซ็นเซอร์วัดอัตราออกซิเจนและความชื้นอัตโนมัติช่วยควบคุมความสะอาดของอากาศตลอดเส้นทาง ระบบควบคุมและความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยประกอบด้วยระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าแบบ Emergency Brake ที่สามารถหยุดขบวนได้อย่างรวดเร็วแม้อยู่ในความเร็วสูงระบบกันสะเทือน Active Suspension ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในระหว่างการเดินทาง ระบบกล้องวงจรปิด เอ ไอ ตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติหรือการกระทำเสี่ยงภายในขบวนและแจ้งเตือนไปยังศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีระบบล็อกอัตโนมัติในแต่ละตู้เมื่อพบความเสี่ยงสูง ระบบขับเคลื่อนประกอบด้วยเทคโนโลยี Regenerative Braking ที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานจากการเบรกมาชาร์จเก็บในแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ขนาดใหญ่ซึ่งสามารถนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ลดการใช้ไฟฟ้าหลักลงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบเสริมความสะดวกสบายรวม Wi-Fi ระดับสูงครอบคลุมทุกพื้นที่พร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี ซี และ Wireless Charging ใกล้ที่นั่งทุกโซนรวมถึงจอส่วนตัวเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผู้โดยสารเพื่อดูตำแหน่งรถ ตารางเวลาหรือสั่งอาหารแบบเรียลไทม์ ขบวนรองรับการเดินทางกลางคืนด้วยไฟเลดโทนอุ่นจำลองแสงพระอาทิตย์ตกและวัสดุดูดซับเสียงคุณภาพสูงช่วยลดเสียงรบกวนภายนอก ห้องน้ำ contactless ใช้ระบบเซ็นเซอร์แบบไม่สัมผัสเพื่อความสะอาด ระบบตรวจสอบสุขภาพขบวน Smart Diagnostic คอยติดตามสถานะชิ้นส่วนรถรายงานล่วงหน้าก่อนเกิดปัญหาที่สำคัญ ช่วยลดเวลาหยุดเดินรถทำให้มีความน่าเชื่อถือสูงขึ้น การจองที่นั่งใช้ระบบ สาม ดี Seat Map และระบบจดจำใบหน้าสำหรับเช็คอิน โดยไม่ต้องใช้ตั๋วกระดาษ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อสร้างความสะดวกและปลอดภัย ระบบรองรับการเดินทางหลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางสูงแง่พิเศษ เส้นทางชนบทหรือเส้นเศรษฐกิจที่วิ่งเชื่อมหลายจังหวัด โดยระบบ Digital Train Control ช่วยให้ศูนย์ควบคุมติดตามตำแหน่งรถสถานะการเดินทาง และปรับเปลี่ยนเวลาได้แบบเรียลไทม์ผ่านสัญญาณดาวเทียม นอกจากนี้เส้นทางกลางคืนยังใช้ระบบตรวจจับอัตโนมัติที่ช่วยปรับแรงเบรกและไฟได้ทันทีเมื่อพบอุปสรรค ในการพัฒนาเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก มีการทดสอบกว่า สามร้อย ครั้งเพื่อปรับแต่งระบบให้สามารถตอบโจทย์การใช้งานจริงในสภาพอากาศหลากหลายภูมิภาคของประเทศไทย ทุกยูนิตผ่านการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัย ไอ เอส โอ และการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระบบยังมีอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานต่ำเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน และสามารถเดินทางได้ไกลกว่าเดิมโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย อุตสาหกรรมภายในประเทศมีส่วนร่วมในการผลิตชิ้นส่วนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขบวนรถ มีศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรร่วมกันระหว่างภาคพลเรือนและทหาร พร้อมระบบควบคุมคุณภาพในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม มีความปลอดภัยระดับสูงรวมถึงมาตรการป้องกันการรั่วไหลของเทคโนโลยี การเปิดตัวอย่างเป็นทางการจัดขึ้นในงาน Thailand Transport Expo สองพันยี่สิบหก และได้รับความสนใจจากประเทศในอาเซียนและยุโรปที่แสดงความสนใจร่วมลงทุนหรือใช้เทคโนโลยีนี้เป็นต้นแบบให้กับระบบขนส่งของตน ทิศทางในอนาคตระบบนี้จะรองรับเทคโนโลยี เอ ไอ รถไฟไร้คนขับและการเชื่อมต่อกับการเดินทางระบบ Hyperloop หรือ Smart City เพื่อสร้างระบบคมนาคมอัจฉริยะ ทุกองค์ประกอบทั้งสเปคฟีเจอร์และการออกแบบสะท้อนวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านระบบขนส่งทางรางในภูมิภาค ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางแบบทั่วไป แต่คือประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการเดินทางในทั้งมิติเชิงเทคนิคและคุณภาพชีวิตของผู้โดยสารหากคุณประทับใจเนื้อหาเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง KB Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่เจาะลึกเรื่องราวของเทคโนโลยียานยนต์ ระบบขนส่งและนวัตกรรมจากทั่วโลกพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ